สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหัวหน้าวงถึงขั้นเปทองให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่เคยสร้างความฮือฮาด้วยเพลงแรกที่ทะลุล้านวิวแบบรวดเร็วแล้วเลือกเขาสาอ้ายผลงานเพลงซิงเกิลที่สองของอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์อุดทุมทะลุล้านวิวในเวลาเพียงแค่แปดชั่วโมงและทะลุสามล้านวิวในเวลาหนึ่งวันหลังยอดวิวทะลุหลักสามล้านโจยมนินได้โพสต์ข้อความว่าหนึ่งวันสามล้านวิวและหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทย แฮชแท็กเลือกเขาสาอ้ายศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่สุดของวงการเพลงลูกทุ่งอีสานในเวลานี้โดยล่าสุดโจยมนินได้โพสต์คลิปตามคำมั่นสัญญาของพ่อมาเลือกทองให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งซึ่งแฟนๆได้เห็นอุ๋งอิ๋งและโจยมนินมาเลือกทองซึ่งเขาสัญญาว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้กับอุ๋งอิ๋งถ้ายอดวิวเพลงสามารถไปถึงที่กำหนดณเวลานี้ผลงานเพลงเลือกเขาสาอ้ายกลายเป็นที่จับตาของหลายคนเพราะก่อนหน้านี้เพลงหอบฝันมาหลังฮานของอุ๋งอิ๋งได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งห้าวันและมียอดวิวทะลุล้านในเวลาไม่กี่ชั่วโมงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ